น้ำมาน้ำมา น้ำมาแล้ว พันแพ็คฮะ ฟอยูตะวันทิพย์ ฟอยูมีทุกขนาดฮะ ที่แปดหน้าปั๊มปตทบางค้าครับ ไหนดิ ห้องน้ำท่วมเต็ม เราเล่นเราเล่น ครับน้ำดื่มตะวันทิพย์ฮะแพ็คละ30 บาทครับทุกขนาด ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ฮะ ฟอยูจะเป็นอย่างนี้นี่ มีฟอยูตะวันทิพย์อันนี้ผมขายรุ่นแรกเลย มีแต่คนชอบพอเปลี่ยนเป็นตะวันทิพย์ปุ๊บเขาบอกว่าอีเขียวหายไปไหนอ่ะแต่จริงๆแล้วมันคือน้ำเดียวกันนะมันผลิตที่เดียวกันนะ มันเป็นน้ำที่ผลิตที่เดียวกัน น้ำเดียวกันเปลี่ยนแค่ขวดเฉยๆง่ายๆ น้ำดื่มยันฮีครับแพ็คละ135 บาทครับ ที่อื่น150 160 140นี่ถูกสุดแล้วผมเลยลดมา135 บาทแช่เย็นให้ฮะขวดละ14 บาทเซเว่นไปดูได้17 บาท14 บาทครับหน้าปั๊มปตทบางค้าฮะ พันแพ็คจัดมาพันแพ็ค for you ถึงขนาด 1,500 ml 250 แพ็ค ขนาดกลาง for you 200 แพ็คฮะ50 แพ็คคือขนาดของ for you 350 ml ขนาดจิ๋ว ส่วนตะวันทิพย์นี่ผมเน้นเลย500 แพ็ค ขายไม่รวยหรอกครับกำไรน้อยฮะผมขายถูกถ้าขายแพงๆกันน่าจะรวยเน้นจำนวนครับขายถูกเน้นจำนวน คนมาซื้อเยอะผมก็อยู่ได้ ถ้าไม่มีใครซื้อผมก็อยู่ไม่ได้ ผมอยู่ได้คุณก็ได้กินน้ำราคา30 บาท ยันที่14 บาทครับแช่เย็นให้ด้วยถูกกว่าปั๊มในเซเว่นอีกเซเว่นขาย17นะผมขาย14 บาทน้ำนี่แบ่งขายนี่ขวดละ5 บาทเอาไปเลยขวดกลางนี่ แวะมาซื้อได้แค่ไปกินเองเนี่ยมีแล้ว เมอร์เมดนี่แบรนด์เมอร์เมดอันนี้ก็ถ้ามองมันผ่านนี่มองมันผ่านนี่มันจะเหมือน มองมันผ่านมันจะเหมือนเขาเรียกอะไรคิตตันคิตตันเขาว่ารสเหมือนคิตตันมองมันผ่านนะอย่ามองชัดๆ น้ำอร่อย สามแบรนด์ เมอร์เมดฟอร์ยู ตะวันทิพย์สามแบรนด์ครับเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยใช่ดิ ฟอร์ยูนี่ตะวันทิพย์นี่ สามแบรนด์ อันนี้เหมือนกันอันนี้น้ำมาใหม่จากขวดสวยประกายเพชร ยันทีแพ็คละ135 บาทครับหน้าปั๊มปตทบางค้าครับ10 แพ็ค10 แพ็คใน130 บาทครับ พี่ไม่ต้องรีบนะเรื่อยๆ ผมไม่รีบ กิ <laughs> นข้าวยังอ่ะ กินข้าวกันไหมอ่ะ ในตู้เย็นผมหยิบอะไรกินกินได้นะ มันไม่มีอะไรกินอะไรในตู้เย็น น้ำดื่มตะวันทิพย์ครับแพ็คละ30 บาทครับทุกขนาดครับเล็กกลางใหญ่ แพ็คเดียวก็30แพ็คกลางมันเหลือแค่นี้ไง กลัวไม่พอขาย นอกนั้นมีแต่เน้นแพ็คใหญ่มาบานเลยแพ็คกลางมันหมดแพ็คกลางเหลือแค่นี้เองตะวันทิพย์ยิ่งหมดเลย30นะตะวันทิพย์ฮะนี่อย่างเงี้ย30 บาท แน่นๆ มีใบรับรองคุณภาพครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำไม่ได้ผ่านอะไรนะ ตะวันทิพย์มีใบรับรองคุณภาพมาตรฐาน เด็กดื่มได้ฮะปลอดภัยฮะ อันนี้เค็มน้ำที่มีแตกมีรั่วมีอะไรเอามาเปลี่ยนได้หมดนะครับ เอาเป็นขวดมานี่แจกกิน11ขวดอีกเจอขวดนี้มันเป็นวิธีเหนียวบรรดาพ่อค้าเอามาเปลี่ยนได้ครับ แต่น้ำมันอยู่บางทีมันก็น่าเบื่อมันผมยกทีมันรั่วเนี่ยอันนี้ผมก็รอเค็มมันวิ่ง น้ำหอมครับ20 บาทครับที่ไหนถูกมาบอกที่ไหนถูกกว่า20มาบอกไม่มีอ่ะเนี่ย20ถูกสุดแล้วเนี่ย เปิดร้านน้ำ30 บาทมีแต่คนเข้ามามีเบียร์วุ้นไหมพี่ มีบุหรี่ขายส่งไหม มีน้ำถังไหม ไม่มีฮะขายน้ำแพ็คครับอนาคตอาจจะขายได้อาจจะมีฮะ น้ำดื่มสิทธิโชคมันน้ำมันดื่มไม่ใช่ชื่อสิทธิโชคครับสิทธิโชคมันชื่อลูกผมผมมาตั้งชื่อร้าน ผมชื่อบิวฮะทรงฉัตรแต่สิทธิโชคผมชื่อลูก บางคนโทรมาคุณสิทธิโชค30 บาททุกแพ็ค